นะที่จริงธรรมะก็ ไม่ได้อยู่ไกลตัวนะคือการใช้ชีวิต แม้แต่เราใช้ชีวิตประจำวันก็เป็นธรรมะ นะเป็นธรรม นะอย่างเช่นนะคนเราเกิดมา ละความชั่ว นะสร้างความดี ทุกคนคงจะปรารถนาแบบนี้ เพราะความชั่ว มันทำให้ เรา ไม่มีความเจริญนะ ความชั่วก็ทำได้ทั้งวาจา และก็กายและก็ใจ นะ วาจาได้ยินนะการกระทำได้ด้วยกาย การคิดชั่วที่จิตใจ นะก็เป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็เลย ให้เราละความชั่วทั้งสามอย่าง ในการประพฤติปฏิบัติธรรม คือการพิจารณาตัวเราเองนะ ว่าเรามีความชั่ว วาจา ชั่วในใจ ชั่วในการกายการกระทำหรือเปล่า นะการปฏิบัติธรรมเพื่อ ไปหาความดี ความดีเราก็ต้องละความไม่ดีออกไปซะก่อน นะวาจาไม่ดีนะ ว่าร้ายคนอื่น บางคนมีอารมณ์ก็ทะเลาะกันใช้กำลัง ใช้กาย นั่นก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะ ใจคิดไม่ดีนะถึงจะไม่มีใครรู้ แต่ตัวเรารู้อยู่ภายใน เราก็เลยต้องละนะ จะละได้อย่างไรนะก็มีแนวทางของพระธรรม นะถ้าเราพิจารณาตัวเรา ควรจะละสิ่งไม่ดี มาสร้างความดีนะ อยู่กลางโลก ก็ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างสุจริต ทำหน้าที่ของตัวเอง อย่างมีคุณธรรมนะซื่อสัตย์ ซื่อตรง ต่อความรับผิดชอบของเรา นั่นก็เราละ ความไม่ดีเพื่อสร้างความดี เมื่อสร้างความดีความไม่ดีก็จะน้อยลง นะกว่าจะรู้ ว่าเรามีอะไรบ้างไม่ดี เราก็ต้องพิจารณานะการปฏิบัติธรรมคือการพิจารณาตัวเราเอง ให้ละความไม่ดี เพื่อสร้างความดีเป็นบุญกุศลเป็นกำลังจิตใจของเรา นะเมื่อเราละความชั่วสร้างความดี ทำความดีเยอะๆนะ บางครั้งความดีที่เราทำไปทุกวันทุกวัน นะ เราก็เป็นคนดี ดีจนไม่มีใคร ที่จะ พูดได้นะบางทีก็ ดีจนไม่ฟังใคร ดีจน คิดว่าตัวเองดีหมดทุกอย่าง อันนี้ก็น่ากลัว นะ เพราะว่า บางทีกลายเป็นคน ยึดมั่นในความดี แต่ก็เป็นสิ่งที่ดี นะที่เรายึดความดีมาเมื่อก่อนพิจารณาละความไม่ดีแม้กระทั่งจิตใจ บางคน มีจิตใจอย่างไรนะเราก็พิจารณาไป อันไหนที่เป็นไม่ดี ต่อใครก็ช่างนะเราอย่าไปคิดแม้แต่คิด ว่าเขาจะไม่ดีนะ เราก็เป็นคนจิตใจไม่ดีแล้วนะ แม้แต่คิดว่าคนอื่นไม่ดี มันก็ ใจเราก็เป็นใจที่ไม่ดีเพราะเราไม่รู้ ไม่เข้าใจว่าเขาคนดีหรือไม่ดี นะ การที่เรามา ประพฤติปฏิบัติธรรม เมื่อเราสร้างความดีไปเยอะๆนะเราก็จะมีเขาเรียกว่าเกิด มีตัวใหญ่ความดีเกิดขึ้น นะ สร้างความดีก็ยังมีตัวดี นะ เราก็จะไปไม่ถึงนะเมืองแห่งพระนิพพาน เพราะความดีมันทำให้เราหนัก หนักอยู่กับความดี นะ รู้สึกว่าตัวเอง มันมีความยิ่งใหญ่ไปด้วยความดีนะ ก็เลยกลายเป็นคน ที่ก็เรียกภาษาธรรมนะ ยึดมั่นนะ ยึดถือนะปล่อยวาง ในจิตในใจไม่ได้เพราะมีความดี นะใครจะพูดใครจะว่าอะไรก็ไม่ได้ เพราะถือตัวเสียว่าตัวเองเป็นคนดีเสียแล้วนะ ก็เลยไม่ได้ปล่อยวาง มันก็จะทำความดีไปได้ยากนะเพราะมันรู้สึกหนักนะทั้งที่ความดี เรามีความดีเยอะ หนัก หนักอยู่กับความดี มันก็เลย ทำให้ เป็นคนหลง อยู่ในความดีอีก นะทางแห่งบริสุทธิ์ ก็คือการไม่หลง ในสิ่งที่เราทำความดี แต่เราทำอยู่ ในสิ่งที่ดี แต่จิตใจของเรา ไม่ไปหลงกับความดี นะไม่ไปยึดติด นะยึดมั่นกับความดี นะเมื่อเรายึดมั่นอยู่กับความดีมันก็ไปไหนไม่ได้อีก สิ่งที่เราสร้าง มันก็เป็นของเราไปซะหมด สิ่งที่เราทำ สิ่งที่เราสร้างมันก็เป็นของเรา นะมันก็เลย หลงอยู่ในความดีนะหลงในสิ่งที่ทำใจจิตนี้มันก็หลง มันก็เลยปล่อยวางไม่ได้ นะตั้งแต่แรกเริ่ม จนเราไม่รู้จักว่าไหนดี อันไหนไม่ดีนะ แม้กระทั่งวาจา แม้กระทั่งกาย การกระทำ แม้กระทั่งจิตใจนะเรายังแยกแยะไม่ได้ นะ แต่เมื่อเรามา สนใจ ธรรมะ ที่เป็นเรื่องของตัวเองเรื่องของเรา ของบุคคลแต่ละบุคคล เมื่อเรามาพิจารณามันดี แต่มันก็ยังมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่เราก็พยายามลดละ นะในวาจาที่ไม่ดี ออกไปในใจ ที่คิดไม่ดีออกไป นะ และเราจะมี ความดีนะมันจะเลื่อนขึ้นเป็นระดับ เมื่อมีความดี ก็ไม่ให้หลงดี นะไม่ให้ใจ วนเวียน นะไม่ปล่อยวางอีกนะ มันก็จะเป็นตัวตนเกิดขึ้นในจิตใจ ในความรู้สึกว่าตัวเองดี ทำดี ใจก็ หลงอยู่ในความดีนะไม่ปล่อยวาง โดนกระทบ มันก็มีความเสียใจ เพราะเราทำดีแล้วทำไมถึง ไม่ได้ดี ไม่มีใครชม ไม่มีใครสรรเสริญ ไม่มีใคร เยินยอก็เสียใจอีก ทำดีเพื่อให้เขาส่ง สรรเสริญ หรือทำดี เพราะเรา ชอบในสิ่งที่ทำดี ถึงจะไม่มีใคร มาเยินยอแต่เรามีกำลังใจ ที่ สร้างขึ้นด้วยความดี นะ เพราะอะไรนะถึงพูดอย่างนี้นะเพราะอะไรถึง ให้ทุกคนพิจารณาอย่างนี้ นะเพราะ บางครั้งใจเรานะ มันยากที่จะเข้าใจนะแต่ถ้าเรารู้สึกว่าเราทำดีมากๆแต่ยังไม่ได้ดีบางคนว่า อยากทำดีได้ดี แต่ที่จริงการกระทำดีมันก็ดีอยู่ที่เราที่ใจของเรา นะผลของมันก็มีความสุข ถึงจะไม่ได้รับ จากคำชม แต่เราก็มีความสุขสิ่งที่เราทำยินดี เต็มใจ ที่จะทำมันก็มีความสุข นะ มันสู่สภาวะ นะจิตใจของ ผู้ที่นะพิจารณาไปนะเรื่อยๆแม้จะไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น แต่เราเป็นคนรู้จิตรู้ใจ ของตัวเรานะ รู้เจตนา นะรู้ เข้าใจในสิ่งที่ทำนะมันก็จะ มีความสุขในตัวของมันเอง นะทำไมถึงไม่ให้เรายึดดีไม่ให้คิดถึงความดีเยอะๆนะ ทำไมไม่ให้จดจำไว้เยอะๆนะ ทำไมถึงพูด ไม่ให้หลงอยู่กับความดีนะความดีบางครั้งมันทำให้เราเจ็บปวด เพราะเราอุตส่าห์ตั้งใจ ทำให้เขา ได้ชมแต่เกิดเขาไม่ชม เราก็รู้สึกเสียใจอีกนะ ทั้งนั้นที่ทำความดี แต่มีความทุกข์นะ เพราะเราความ ตั้งใจทำความดีเพื่อให้เขาชม แต่ถ้าเกิดไม่มีใครชม จิตใจก็จะ รู้สึกว่ามันบั่นทอนกำลังนะ แต่ถ้าเราตั้งจิตทำความดี นะเพื่อความดีที่เราทำ ไม่ได้เพื่อ อะไรนะไม่ได้เพื่อใครนะเพื่อความดีของที่เราทำนะเราก็จะมีจิตใจที่เข้มแข็ง นะไม่มีอะไรมา ทำร้ายจิตใจเราได้ นะ หนทาง สู่ความสุข หนทางแห่งความพ้นทุกข์หนทางแห่งการปลดปล่อย ให้เป็นอิสระให้ความรู้สึกเป็นอิสระ จากสิ่งนอกนะ ให้มันมีกำลังเกิดขึ้น จากการกระทำความตั้งใจดี เจตนาดี และปฏิบัติได้ถูก ไม่หลงยึดมั่นสิ่งใดนะ แค่พิจารณา ให้มันเป็นไปตามธรรมนะ แล้วเราก็จะมีความสุข นะมีผลกระทบภายนอกมาก็ได้รู้ แต่ใจเราไม่เจ็บปวดอีกต่อไป ไม่ท้อ นะอีกต่อไป นะวิธีพิจารณา เราที่เหลือก็ของใครของมัน ที่จะพิจารณา สามอย่างของตัวเอง นะ จะไม่ลงไป แต่ละบุคคลนะให้แต่ละบุคคลแต่ละจิตของแต่ละคนพิจารณาตัวเราไป นั่นคือการปฏิบัติธรรม ไม่ใช่เรามาดู คนอื่นเขาจะเป็นอย่างไร แต่เรามาดูว่าเราเป็นอย่างไร ดีขนาดไหน หรือยังอะไรที่ไม่ดี เอามันออกไป จากวาจา จากความคิดจากจิตใจ จากการกระทำ นั่นแหละคือการปฏิบัติธรรม ถ้าคน ที่ตั้งใจ เขาก็จะได้ สิ่งที่ดีเกิดขึ้น นะทำดี ขึ้นพูดดีขึ้น คิดดีขึ้น นั่นคือคน ที่เขาปฏิบัติธรรม เขาเดินทางธรรม เขามีความสุข เขามีความปลอดภัย เขามีใจเป็นสุขนะ แล้วเขาไม่ทำร้ายกาย ไม่ทำร้ายคนอื่นด้วยวาจา นะ กับ การบททดสอบนะ คนเราก็ต้องแยกแยะนะอย่างเช่นบางทีพูดธรรมะเป็นการทำร้ายจิตใจคนเหมือนกัน แต่พูดว่าไม่ทำร้ายจิตใจคน แต่จิตใจนั้นเขาเป็นอย่างนั้น ธรรมะมันก็เลย ไปโดนเหมือนทำร้าย นะไปโดนเขาที่ใจเขาเป็น เขาก็เลยรู้สึกไม่ชอบ ไม่พอใจ กลายเป็นคำพูดเป็นทำร้ายแต่ที่จริงการทำร้ายนี้เพื่อ เตือนสติ นะไม่ใช่ทำร้ายเพื่อทำลาย การทำร้ายกิเลส นะ ให้เขาได้สติ แต่พิจารณาแล้วไม่ได้เป็นการ ทำลายนะแต่เป็นการทำร้าย เพื่อได้สตินะ แต่ละคนแล้วแต่ สติและปัญญา แล้วแต่ที่จะพิจารณาได้ นะตาม ของแต่ละบุคคล นะ ต่าง จิตต่างใจกัน ต่างคิดนะพิจารณาให้รอบคอบนะเดี๋ยวเราก็ จะได้พิจารณานะเรื่องตัวของเราเอง แล้วก็แก้ไข นะ จะได้ไม่เป็นนะ เป็นทุกข์ใจ นะ พิจารณา นะเพื่อ จิตใจเรา ความสว่าง มองเห็น นะตัวตน มองเห็นความไม่ดีนะ เมื่อเราพิจารณา นะตอนที่เราใช้ชีวิต นะทางโลก นะไม่มีธรรมไม่ได้พิจารณาธรรม เราก็คิดว่าเราดีอยู่แล้ว นะ แต่เมื่อมาเข้ามา ศึกษาธรรมะเข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมมองกลับ ไปตอนที่เรา ใช้ชีวิตทางโลกนะพิจารณาเห็น จากหยาบให้ละเอียดขึ้น นะเมื่อเรามีศีลขึ้นมีธรรมมากขึ้น นะทางโลกที่เราเคยเป็น อย่างที่เรามองไม่เห็น นะแม้กระทั่งเราทำงานสุจริต มีจิตใจ รู้จักให้รู้จักให้อภัย อย่างไหนนะ หรือเราทำเพื่อ ตัวเราเองหรือ เมื่อเราทำเพื่อการให้นะทำบุญสร้างทาน นะเมื่อเราพิจารณาไป เมื่อเรามาอยู่ทางธรรม นะมาเป็นนักบวชก็ดีมาเป็นผู้ศึกษาธรรมะ เมื่อก่อน กว่าจะให้อะไร ก็ต้องมีของแลกเปลี่ยน นะ ถ้าไม่ได้ของตอบแทน มันก็คิดหนักหน่อย นะถ้าให้อะไรเขาเราก็ต้องได้กลับ นะต้องได้กลับ แต่เมื่อมาอยู่พิจารณา การสละ ความเป็นทางโลก คือ ทางฆราวาส เมื่อมาเป็นนักบวช เราต้องสละ มากกว่า ตอนที่ยังเป็นฆราวาส นะเมื่อสละมาแล้วนะ ในใจ ในจิตอีกนะว่าสละ หมายถึงพิจารณา ว่ามันอยู่ในใจหรือเปล่านะมันมีอะไรอยู่ในใจ นะตั้งแต่ กายวาจามาและมาตามใจในจิตของเรา นะที่ยังเอาไม่ออกมีหรือเปล่า เส้นทางแห่ง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคือเส้นทางแห่ง พุทธะนะที่เขาว่า พุทธะที่จิตที่ใจที่สว่างที่สะอาดบริสุทธิ์ เราทำได้หรือเปล่า ใจเราแม้จะมาเป็นนักบวชและใจเรา ทำได้หรือเปล่า ไม่ยึดมั่นถือมั่นนะเมื่อมองกลับไปสองด้าน ระหว่างด้าน ฆราวาสกับด้าน นักบวช นะ ในใจอีกนะ เมื่อ มันกำจัดออกจากใจนะที่เคยเป็นเคยมี นะที่เป็นใจแม้กระทั่งความดี แม้กระทั่งความดีที่ สะสมมาก็ต้องเอาออกจากจิตใจไปให้มันเป็น แสงสว่างที่สุดให้มันบริสุทธิ์ที่สุด นะบางคน เรากำลังพูดเส้นทางแห่งพุทธะเส้นทางแห่งเมืองพระนิพพาน นะ ความดี ที่ใจเรายึดมั่นถือมั่นนะ มันก็ได้เป็นแค่นะชั้นพรหม แต่การปล่อยวางความดีนะเส้นทางแห่งพุทธะ สะอาดที่จิตใจสะอาดที่กาย สะอาดที่วาจา มีเจตนาบริสุทธิ์ อันนี้ บริสุทธิ์หมดทุกอย่าง นะแต่จะมองเห็น แค่ตากับเสียงฟัง มันเป็นเรื่องอธิบายยาก นะมันต้องพิสูจน์หรือต้องปฏิบัติ เดินทาง เดินมาให้เข้าถึง เดิน ให้จิตรู้สึกนะ วิธีปฏิบัติวาจากายและจิตใจ นะว่าเป็นอย่างไร ต้องรู้สึก ต้องกำจัดความดีที่อยู่ในใจออกไป ให้มันบริสุทธิ์ นะ สิ่งที่พูดมาเมื่อกี้นะ สุดท้าย เรารู้อยู่ที่ใจของแต่ละผู้ปฏิบัตินะ มันไม่มีอะไรเลย มันไม่มีความเป็น ของเราเป็นเรา นะ แต่กายมันมีจิตมันรู้การกระทำมันรู้กายมันทำ วาจามันพูดแต่จิตมันนิ่งสงบนะไม่ รวนเรไม่ ลังเลไม่สงสัย นะจิตมันหยุดทุกอย่าง กายมันทำวาจาก็พูดไป ใจมันนิ่ง กายทำเท่าไหร่ ไม่จิตใจไม่เคยไปยึดมั่นถือมั่น ว่าเป็นของจิตของใจ นะเมื่อมันทรงสภาวะ ใจไม่หลงอยู่กับความดีที่กายที่ร่างกายทำความดี นะแต่ใจมันก็ ไม่ไปยึดมั่น ไม่ได้ไปยึดว่าอันนี้ของเรา สิ่งที่กายนี้ทำมันเป็นของใจด้วยไม่ใช่ เพราะสิ่งที่กายทำใจเอาไปไม่ได้ สิ่งที่ไปได้แสงสว่าง ความไม่ติดภพไม่ติดห่วง ไม่ติดยึด ไม่ได้เป็นเจ้าของ สิ่งที่ทำ นะเพราะมันเป็นอิสระ แต่มีกายก็ทำไป มีวาจาก็พูดไป นะ หิวมีท้องก็กินไป นะ ก็เลย การกำหนดลมหายใจนะเส้นทางแห่งการกำลังของสภาวะบริสุทธิ์นะสภาวะธรรมอันบริสุทธิ์ เพื่อเกิดเป็นพลังบุญ พลังบุญอันบริสุทธิ์ นะอยู่เหนือความดี ทั้งที่ทำดี กายก็ทำดีวาจาก็พูดดี ใจก็ดี นะแต่ดีนี้ดีแบบบริสุทธิ์นะ บางครั้งก็ต้อง พูดไม่ดีนะเพื่อ เขาเรียกว่าไปกัดเกลากิเลส ในอกในจิตในใจของตัวเอง หรือ ไปกระทบ นะด้วยเสียง กระทบด้วยการกระทำ ที่ผิด ไม่ถูกต้อง นะซึ่งระหว่างสองฝั่ง นะ เดี๋ยวเราก็จะได้นะแผ่เมตตา